เรียนอย่างนี้ครับในกลไกการคัดเลือกของ ว่าที่ผู้สมัครเราเนี่ย มีผู้สมัครหลายท่านได้รับการประกาศตัวไป เป็นว่าที่ผู้สมัครนะครับ หลายท่านอยู่ใน ขั้นตอนการพิจารณาว่า จะประกาศตัว ให้เขาเป็นว่าที่ผู้สมัครหรือไม่เนื่องจากว่าการแบ่งเขตในกทมเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน5 เขตที่เสนอมาก็มีประเด็นมากนะครับว่าจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไรทราบข่าวว่าจะต้องทำเพิ่มอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะของป้ายที่ไปซ้อนทับกันได้ในบางพื้นที่นะครับอันนั้นเป็นเหตุผลที่1นะครับ เหตุผลที่2เนี่ย ในการ ประกาศตัวว่าที่ผู้สมัครนะครับขั้นตอนเบื้องต้นเนี่ย บางพื้นที่นะครับบางคนเนี่ยเราเอง ยังมีความหวังว่าจะให้คนเหล่านั้นเนี่ย กรณีที่ไม่ได้ลงเขตเลือกตั้งนะครับ เราจะ เชิญเขาหรือมอบภาระหน้าที่ให้เขาไปรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในส่วนของระบบบัญชีรายชื่อ เขาอาจจะยังมีความเข้าใจว่าเขาเองจะเป็นตัวผู้สมัครอยู่ นะครับก็อาจจะเกิดความสับสนเรื่องพื้นที่เรื่องของบทบาทได้บ้างนะครับอันนี้ก็ต้องนำเรียนด้วยความเคารพไม่มีการที่จะไป ทำให้เกิดความวุ่นวายในพื้นที่ในส่วนของส่วนกลางนะครับเช่นประกาศพื้นที่ ประกาศสส ให้ไปลงแข่งกันเนี่ยในว่าที่สสเนี่ยอันนี้ไม่มีแน่นอนในกรุงเทพนะครับ
แบบนี้จะทำให้ประชาชนในพื้นที่สับสนไหมคะจำเป็นจะต้องเร่งทำความเข้าใจไหมคะในระหว่างตัวผู้สมัครทั้งสองคนเองอะค่ะ
มันก็อาจจะเกิดความสับสนได้ครับแต่ว่าอย่างผมนำเรียนไปเนี่ยขั้นตอนการ ประกาศตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งมันเพียงเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นเอง ขั้นตอนต่อไปเนี่ยหลังจากที่ประกาศตัวแล้วจะต้องส่ง ว่าที่ผู้สมัครที่เราประกาศตัวส่งไปในพื้นที่ให้เขา ลงมติว่าจะเห็นชอบไม่เห็นชอบด้วยนะครับ มันก็จะป้องกันการสับสนในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนได้ หลายพื้นที่นะครับผู้สมัครเองเนี่ย ที่จะประสงค์สมัครเนี่ยเสมือนเขาอาสากับเราทั้งที่เราไม่อนุญาตเนี่ยเขาก็อยากแสดงว่าผมอยากจะ เป็นว่าที่ผู้สมัคร นะครับไปแสดงตัวอย่างนั้นอันนี้ซึ่งเราไม่ได้อนุญาตนะครับเราไม่อยากเกิดความสับสนด้วยมันก็อาจจะเกิดกรณีนั้นได้เหมือนกัน เราพยายามทำความชัดแจ้งตลอดครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะขออนุญาตเสริมจากทางท่านหัวหน้านะคะในส่วนของกทมนะคะอย่างที่ทราบกันดีว่ากกต.นั้น มีการแบ่งเขตการเลือกตั้งมาถึง5แบบด้วยกันซึ่งมากกว่าจังหวัดอื่นๆนะคะซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเราเองก็ได้ทำ จดหมายนะคะคัดค้านไปถึงกทมถึงกกต.กรุงเทพนะคะในส่วนที่เป็นปัญหาว่าทำให้เกิดความ สับสนของพี่น้องประชาชนจนเป็นที่มาว่าบางเขตนั้นมีผู้สมัครในพรรคเดียวกันติดซ้อนกันในพื้นที่เดียวกันก็เป็นสิ่งที่เรากังวลอยู่ฉะนั้นแล้วดิฉันก็เองขอเรียกร้องนะคะให้ทางกกต.ได้ดำเนินการโดยเร่งด่วนในการที่จะรับฟังเสียงจากผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแบ่งเขตที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้แล้วก็ขอให้การแบ่งเขตนั้นมีความเป็นธรรมยุติธรรมและสมเหตุสมผลกับพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนจะได้ใช้สิทธิ์ให้ได้มากที่สุดนะคะต้องขอเรียกร้องและในส่วนของผู้สมัครนะคะที่เราได้เคยประกาศไปแล้วอย่างเป็นทางการในส่วนของเขตบางแคก็คือทางคุณเกรียงไกรจงเจริญนะคะท่านเป็นอดีตผอ.เขตที่นั่นก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญในพื้นที่รู้ปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีฉันก็ขออนุญาตได้ชี้แจงในส่วนที่เป็นคำถามจากทางผู้สื่อข่าวเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ยืนยันว่าผู้สมัครก็คือคุณเกรียงไกรใช่ไหมคะสำหรับเขตบางแค
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราประกาศชื่อท่านไปแล้วนะครับ บนเวทีไม่สนใจเลยครับสนใจแต่กทมบนเวทีนี้มีสสนะครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
บนเวทีนี้ผมในฐานะหัวหน้าพรรคกล้าประกาศว่ามีสสยืนอยู่ นะครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะได้เป็นสส
เรากล้าปักธงเรากล้าที่จะประกาศว่า พรรคเพื่อไทยจะได้รับการสนับสนุนจากพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นนครหรือสุราษฎร์ ผม เปิดประเด็นไว้ให้เพื่อติดตามนะครับมีสสแน่นอนครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ถ้าไม่มีผู้สื่อข่าวถามประเด็นใดแล้วนะคะดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการนำเสนอข่าวสารในวันนี้เป็นอย่างยิ่งและขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ติดตามชมและให้ความหวังไว้กับพรรคเพื่อไทยว่าเพื่อไทยนั้นจะเป็นความหวังในการที่จะพัฒนาประเทศชาติในการเลือกตั้งครั้งต่อไป บุคลากรพร้อมนโยบายพร้อมและเราพร้อมเป็นรัฐบาลค่ะขอบพระคุณค่ะ